สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้วันที่ 4 กันยายน 2564 นะคะ วันนี้ตรงกับวันเสาร์เนาะวันนี้ก็จะมีหวย ไม่กี่ตัวให้เล่นกันนะคะอยากจะบอกว่าก็เล่นกันแบบมีสติเล่นกันแบบพอประมาณเนาะถ้าถูกหวยแล้วก็อย่าลืมแบ่ง 10% ไปทำบุญต่อนะคะ เมื่อเช้าไปทำบุญใส่บาตรเอาบุญมาฝากทุกๆคนนะคะขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ แต่วันนี้ไม่ได้ปล่อยปลานะเพราะตลาดคนเยอะไม่เข้ากลัวโควิดค่ะมาดูกันนะคะว่าวันนี้จะต้องเสี่ยงโชคด้วยเลขอะไรแล้วเลขอะไรจะให้โชคให้ลาภพวกคุณกันบ้างเริ่มกันที่วันอาทิตย์ก่อน วันอาทิตย์ให้ซื้อเลขเพื่อนสนิทที่เป็นผู้หญิงนะคะย้ำให้ซื้อเลขสนิทเพื่อนให้ซื้อเลขของเพื่อนสนิทที่เป็นผู้หญิงนะคะเลขอาทิเช่นเลขที่เขาชอบเบอร์มือถือเขาหรือวันเดือนปีเกิดเขาก็ได้ค่ะย้ำวันอาทิตย์ให้ซื้อเลข เพื่อน เลข เพื่อนสนิทที่เป็นผู้หญิงนะคะวันอาทิตย์ คนเกิดวันอาทิตย์เนาะวันจันทร์ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับตัวเองค่ะย้ำวันจันทร์จงมั่นใจในตัวเองแล้วซื้อเลขที่เกี่ยวกับตัวเองคุณจะได้โชคได้ลาภจากเลขที่เกี่ยวกับตัวเองอาทิเช่นเลขที่ตัวเองชอบเบอร์มือถือเลขบัตรประจำตัวเป็นต้นนะคะ วันอังคารให้ซื้อเลขเกี่ยวกับความรักที่เคยผิดหวังถ้าใครเคยอกหักอย่างเช่นเคยมีแฟนหรือเลิกลากันไปเลิกกันมากี่ปีแล้วหรือเลขที่เกี่ยวกับคนที่ทำให้เราเจ็บปวดเรื่องความรักซื้อเลขนั้นไปเลยหรือซื้อเลขเกี่ยวกับคนที่เขาเคยสมมติเคยแต่งงานเคยหย่าร้างวันที่เท่าไหร่ซื้อเลขวันนั้นก็ได้นะคะนี่คือวันอังคารให้ซื้อเลขความรักที่ผิดหวังแต่ถ้าในชีวิตนี้ไม่เคยมีแฟนไม่เคยผิดหวังเรื่องความรักแก้วแนะนำว่าให้ซื้อเลขเกี่ยวกับ เลขที่ทำให้เราเสียใจก็ได้ค่ะ นะลองดูไม่จำเป็นต้องเสียใจเรื่องความรักนะเสียใจเรื่องอื่นก็ได้ มาดูวันพุธค่ะวันพุธให้ซื้อเลขเกี่ยวกับการงานนะคะย้ำวันพุธให้ซื้อเลขเกี่ยวกับการงานวันนี้คุณจะได้โชคได้ลาภจากการทำงานอาทิเช่นวันเริ่มงานรหัสพนักงานที่ตั้งออฟฟิศหรือเงินเดือนปัจจุบันค่ะ วันพฤหัสให้ซื้อเลขเกี่ยวกับคนรักคนรักคู่ครองจะให้โชคให้ลาภคุณในวันนี้ย้ำนะคะ วันพฤหัสให้ซื้อเลขเกี่ยวกับคนรักคู่ครองวันนี้คนรักคู่ครองของคุณจะให้โชคให้ลาภคุณในวันนี้ค่ะ ส่วนวันศุกร์ให้ซื้อเลขคนที่อายุน้อยกว่าวันนี้คนที่อายุน้อยกว่าคุณจะให้โชคให้ลาภคุณไม่มากก็น้อยย้ำนะคะ คนที่เกิดวันศุกร์ให้ซื้อเลขของคนที่อายุน้อยที่คุณสนิทสนมด้วยหรือคนในครอบครัวก็ได้นะคะเขาจะให้โชคให้ลาภคุณในวันนี้ค่ะ ส่วนคนที่เกิดวันเสาร์นะคะแก้วแนะนำให้ซื้อเลขเกี่ยวกับเอกสารข้าราชการอย่างเช่นบัตรประจำตัวประชาชนใบขับขี่นะคะหรือใครทำงานข้าราชการก็ให้ซื้อเลขประจำตัวข้าราชการก็ได้ย้ำคนเกิดวันเสาร์ให้ซื้อเลขที่เกี่ยวกับเอกสารข้าราชการอาทิเช่นบัตรประชาชนใบขับขี่หรือถ้าใครทำงานข้าราชการรัฐวิสาหกิจก็ลองซื้อเลขบัตรประจำตัวในการทำงานก็ได้นะคะนี่คือแนวทางทั้ง7วัน ของวันนี้เนาะหวังว่าคงเป็นประโยชน์กับพวกคุณไม่มากก็น้อยขอให้พวกคุณโชคดีเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ค่ะสวัสดีค่ะ